อุ้ยอะไรครับ นี่นี่นี่
สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ห้านะครับ มีนาคมนะครับ วันนี้น้องเวกัสมีอายุครบหกเดือนเต็มแล้วนะครับ ก็มีนัดกับคุณหมอนะครับ ไปฉีดวัคซีนหกเดือนนะครับ ที่คลินิกคุณหมออมรรัตน์นะครับ ที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ดูสีหน้าน้องเวกัสแล้วนะครับ ก็น่าจะรู้สึก ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นไม่ไม่รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะพาไปที่ไหนนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น้องเวกัสชอบมากนะครับ ก็คือการนั่งรถครับ ก็คือเวลาได้ขึ้นรถทีไรนะครับ ไม่งอแงเลยนะครับ รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่นั่งรถนะครับ เพราะว่าน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่ให้น้องได้มองรอบๆข้างทางนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถึงคลินิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูสีหน้าแล้ว น่าจะรู้ว่าจะโดนเข็มนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เริ่มฉีดยากันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาดูช่วงที่ฉีดยากันนะครับ คุณหมอก็จะมีการเปิดเพลงให้น้องเวกัสฟังก่อนนะครับ ด้วยเครื่องดนตรีนะครับ ก็เป็นการละลายพฤติกรรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงหลังฉีดนะครับ ว่าจะมีความรู้สึกยังไง ก็เป็นตามที่คาดเลยนะครับ ร้องไห้ครับ แต่สี่เดือนไม่ร้องนะครับ เพิ่งมาร้องตอนหกเดือนนี่นะครับ
นี่นี่นี่ดูพ่อก่อนนี้ดูพ่อก่อนนี้
แต่หลังออกมาจากห้องคุณหมอนะครับ พอก้าวออกมาจากนอกห้องเลยก็คือ หายร้องไม่ร้องไห้เลยครับ น่าจะน่าจะความรู้สึกเจ็บช่วงที่เข็มฉีดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็มีอาการปกติเลยก็คือมีการยิ้มแย้มปกตินะครับ ก็ ก็ได้พาขึ้นรถกลับบ้านนะครับ ก็ดูตามสภาพเลยก็คือ เล่นผมคุณแม่นะครับ ก็อารมณ์ยังดีอยู่ครับ แต่ก็ยังยังยังน่าจะ มีความเจ็บปวดตรงแผลนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังยิ้มได้นะครับ นอนเล่นอยู่บนรถได้สบายนะครับ ไม่งอแง ทีนี้พอมาถึงที่บ้านก็คิดว่าเหมือนจะเป็นเหมือนรอบสี่เดือนก็คือนอนหลับนะครับ นอนหลับจนจนได้ปลุกนะครับ นอนหลับแบบยาวนานมากจนจนได้ปลุกให้มากินนมนะครับ แต่ รอบหกเดือนก็
เอา เอา
แปลกหน่อยก็คือไม่ยอมนอนนะครับ
<laughs> นอนได้แล้วลูก
ชอบเล่นอยากอยากให้มีคนเล่นด้วัยชอบเล่นกับพ่อนะครับก็ได้นอนเล่นกับ
นอนได้แล้วคร บ ได้ยินไหม
พ่ออยู่บนโซฟานะครับก็ได้หยอกล้อกันนะครับก็
นอนได้แล้วครับผม รอบที่แล้วฉีดวัคซีน
ก็น่าจะเป็น
นอนหลับจนได้ปลุก
ช่วงฉีดวัคซีนก็น่าจะเป็นช่วงอารมณ์ที่
มารอบนี้ ไม่ยอมนอนครับ
เปลี่ยนไปนะครับ แต่ละครั้งก็
มีหมูไม่ยอมนอนครับผม
จะได้พฤติกรรมที่แปลกใหม่กลับขึ้นมาตลอดนะครับสำหรับ
หรือใครเป็นหมาพันธุ์ปัก
การฉีดวัคซีนของ
ใครเป็นหมาพันธุ์ปักยกมือขึ
น้องเวกัสในรอบ ห้กเดือนนี้นะครับ
น
ดู
ไอ้ใกล้เป็นหมาพันธุ์ปักไหมครับ
ก็เขาไม่งอแงนะครับก็เล่นได้ปกติต่างแค่
ใกล้เป็นหมาพันธุ์ปักไหมลูก
ไม่ไม่ยอมนอนนะครับ
ใกล้เป็นหมาพันธุ์
ก็
หรือเป็นหมู
เล่นกับคุณพ่อ
เลยเป็นโมครับผม
นะครับ ยังอารมณ์ดีอยู่นะครับ
อ่ะบึ้นบึ้นนี่บึ้นบึ้น
เดี๋ยวเรามาดูว่ายินคืนนี้นะครับ
บึ้นบึ้น
คืนนี้จะจะนอนหรือว่าจะงอแงนะครับ
บึ้นบึ
แต่คาด้ว่าน่าน่าจะนอนหลับเพราะว่าช่วงกลางวันไม่ค่อย
น บึ้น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 อ
ไม่ค่อยนอนแล้วนะครับ
ี อี
ยังเล่นได้ปกติยิ้มแย้มนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนของน้องเวกัส
อี เอา ตัวอะไรอ่ะ
ในรอบนี้ก็ถือว่าเป็น
ตัวอะไรเนี่ย เป็นตัวอะไรวะลูกใจบอกเป็นตัวอะไรเนี่ย
สิ่งที่ โอเค สำหรับคุณพ่อนะครับสำหรับ คุณแม่ด้วยนะครับที่พาน้องเวกัสไปฉีดวัคซีนใน
ง่วงได้แล้วลูก ง่วงได้แล้ว
คราวนี้ก็
พ่ออยากนอนแล้ว
ถือว่า ประสบความสำเร็จครับไม่งอแงไม่ไม่ร้องไห้
พ่อนอนก่อนนะงั้นน่ะ ไปก็นอนเฝ้าพ่อได้ไหมลูกไปก็เล่นเฝ้าพ่อนะแล้วพ่อจะนอนหลับครับได้ไหมได้ไหมครับผมได้ไหมครับผม